ก็นะครับผมสวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในส่วนของช่องนะครับเลขเด็ด แอดเปิล นะครับวันนี้ก็ จะลงแนวทางของ สูตรหวยเนี่ยนะครับเป็นสูตรสามตัวบนระยะสั้นๆนะครับ ส่วนจะลงทั้งหมดกี่สูตรตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่านะครับเป็นหวยสูตรชุดสามตัวเนี่ยนะครับเป็นสูตรระยะสั้นถ้าเกิดว่ามีเวลาผมก็จะทำการเทียบให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราน้อยเนาะก็ไม่สามารถที่จะเทียบให้ได้เหมือนกัน ฉะนั้นนะครับ แนวทางที่ผมนำมาลงวันนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับถ้าเกิดว่าสมาชิกที่ติดตาม Apple นะครับชื่นชอบก็สามารถดูต่อได้เลยนะครับดูจบนะครับแล้วจะรู้ว่าตัวเลขเนี่ยนะครับทิศทางของตัวเลขมาแบบไหนทิศทางยังไงนะครับแต่ถ้านะครับในกรณีที่ ดูแล้วไม่ชอบหรือประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะขับเคลื่อนโดยการเลื่อนนะครับตรงนี้ผ่านไปได้เลย นะครับเพราะว่า หนึ่งนะครับ นี่คือแนวทาง Apple มักจะย้ำเสมอว่านะครับแนวทางมันก็คือแนวทางนะครับเป็นเพียงในการนะครับคำนวณในเชิงคณิตศาสตร์ที่มีความคาดการณ์นะครับผมว่าน่าจะเป็นไปได้ตามนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางติดต่อหรือไม่ก็เข้ามาได้เลยนะครับที่กลุ่ม Apple บางคนบอกว่าเข้ามากลุ่มแล้วได้อะไรได้แน่นอนนะครับหวยแบบฟรีๆสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง แอท ซี เอช โอ เค เอ็น อี ดับเบิลยู นะครับเราจะมีแอดนำหน้าตามนี้เท่านั้นนะครับ เข้าสู่ในส่วนของ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์วันนี้นะครับ เป็นสูตรสามตัวบนระยะสั้นๆนะครับเดี๋ยว Apple จะเทียบให้ทั้งหมดกี่สูตรนั้นเดี๋ยวไปดูนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ หลักร้อย ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับ สิบบวกเจ็ดนะครับคงที่นะครับเป็นสิบเจ็ด แล้วก็หลักสิบนะครับ หลักสิบ Apple ใช้ตัวเลขนะครับโดยการนำตัวหลักหน่วย บนนะครับบวกกันสองครั้ง ห้านะครับผมบวกห้าเป็นสิบนะครับ ทีนี้นะครับหลักหน่วยเนี่ยผมจะใช้สองตัวน่าจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับผม สูงหรือไม่ก็ นะครับใช้สองตัวนะครับ สองตัวก็คือใช้หลักสิบบนนะครับบวกกับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยบนนะครับฉะนั้นเลขก็ ให้บวกหนึ่งคงที่นั่นเองนะครับสี่ เก้าบวกห้า สิบสี่บวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นสิบห้า บวกหนึ่งเป็นหก นะครับทีนี้สามตัวบนของเราก็จะได้เลขเนี่ยนะครับคู่เดียวนะครับเจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ หกประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นงวดที่หนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ผลออกมานะครับเป็นไงเอ่ยออกเจ็ดศูนย์หกนะครับแปดสามเจ็ดนะครับ อันนี้ ไปดูครับ แปดสามเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์หกกับ หนึ่งหกนะครับ เอาละครับ ทีนี้แสดงว่านะครับของเราเนี่ยจะเข้าตำแหน่งหลักร้อยเป็นงวดที่หนึ่ง หลักสิบเข้า เลขก็หลักหน่วยของเราก็คือเลขหกนะครับนั่นก็หมายความว่าเจ็ด ศูนย์หกของเราใช้งานได้เป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ตามต่อเลยนะครับสำหรับงวดหนึ่งเขาเข้าไปแล้วงวดที่สองนะครับยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับ ชอบค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคำนวณแล้วนะครับถูกถูกใจหรือไม่ก็อาจจะชนตัวเลขที่ท่านกำลังคิดได้อยู่ก็สามารถดูให้จบได้เลยนะครับสองบวกเจ็ดนะครับเป็นเก้า หกบวกหกเป็นสิบสอง นะครับแล้วก็ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งคงที่นะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับก็ ใส่เลขเจ็ดและเลขแปดนะครับแน่นอนนะครับระยะสั้นของเราก็จะได้ที่เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปดเห็นไหมครับเก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปดก็เข้าตำแหน่งของตัวเลขก็คือเก้า เจ็ด สองนั่นเอง เราเข้าเป็นงวดที่สองนะครับ ต่อไปก็จะคำนวณนะครับชุดนี้แหละสำคัญเลยพยายามเซฟนะครับ คำนวณเลขสามตัวบนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับตรงนี้กพก็คือกุมภาพันธ์นะครับหกสิบเก้า เราจะประเดิมชุดสามตัวบนทางสูตรนะครับทางช่อง YouTube ของเรานี่แหละนะครับ สำหรับหัวสูตรนี้นะครับผม แปดเจ็ดแปดนะครับไปดูครับ เก้า เจ็ดสองนะครับส่วนของตัวล่างก็จะเป็นศูนย์สองนั่นเองนะครับ เอาละครับ เราไปเริ่มคำนวณกันนะครับตรงนี้ คิดว่าน่าจะถูกถูกใจสมาชิกหลายท่านอยู่นะครับบางท่านอาจจะตั้งใจไว้แล้วว่าต้องเป็นตัวนี้หรือไม่หนึ่งยังไงนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับแล้วก็ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับเราใส่เลขเจ็ดตัวที่หนึ่งนะครับ และก็ในส่วนของตัวหลักสิบนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ เอาละครับทีนี้แล้วก็ เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ ทีนี้ เก้า บวกหนึ่งคงที่เนี่ยนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ นะครับแล้วก็ หนึ่งเอาละครับชุดที่หนึ่งของเราได้เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับกับ เจ็ด สี่ หนึ่งนะครับทีนี้นะครับ ผมจะทำการเทียบระยะสั้นให้อีกหนึ่งสูตรนะครับคือต้องบอกนี้ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะครับแต่ว่าหลักการเราจะต้องใช้คนละสูตรนะครับ ย้ำ นะครับเราจะต้องใช้คนละสูตรนะครับตัวเลขมันถึงจะ ได้นะครับถ้าหากเกิดว่าเรายังใช้สูตรเดิมอยู่แสดงว่าเลขนะครับมันจะไม่มีโอกาสที่จะชนหรือไม่ก็นะครับถ้าเกิดว่าเลขจะออกยังไงก็ชนนะครับยังไงมันก็ชนเนาะ ฉะนั้นวันนี้นะครับไปดูได้เลยนะครับระยะสั้นชุดสามตัวบนนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ เอาละครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับระยะสั้นของเราจะได้ตัวไหนนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ แปดเก้าห้านะครับผมกับห้าสองเอาแบบสั้นๆเลยนะครับ เรามาคำนวณวิเคราะห์และก็เจาะดูครับหลักร้อยเนี่ยนะ ผม จะใช้เป็นสูตรเก่าได้ไหม นะครับหลักร้อยเพิ่นใช้สูตรเก่าได้ไหมมันก็ต้อง น่าใช้สูตรเก่าไปก่อนเนาะ นะครับหรือเรายังไงครับเราใช้สูตรเก่าไปก่อนนะครับหลักร้อย อ่ะดูก่อนนะครับเดี๋ยวฉะนั้น Apple จะลงให้เฉพาะหลักสิบไปก่อนนะครับหลักสิบทีนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวหลัก นี่เลยทีนี้คนละสูตรกันเลยนะครับก็คือห้าบวกห้า นะครับเป็นสิบใส่ศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยของเราทีนี้ หลักหน่วยนะครับก็คือใช้ นี่เลยเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบสี่นะครับผมบวกสองเป็นสิบหกก็ใส่เลขหกเลยนะครับ เมื่อกี้คนละสูตรกันนะครับ อันนี้ นะครับส่วนหลักร้อยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมนะต่อไปก็จะเป็นงวดที่สองอันนี้เข้าไปแล้วเนาะเจ็ดศูนย์หก กับหนึ่งหกใช่ไหมครับ เดี๋ยวหลักร้อย Apple จัดให้นะครับเอาละ ไปดูนะครับงวดที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นสองนี่เป็นสามตัวบนระยะสั้นนะครับ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหก นะครับเป็นสิบสองเอาละทีนี้ ชุดนี้ผิดแล้วนะครับ นี่เป็นสิบสองก็ถือว่าผิดนะครับถ้าผิดแล้วยุติเลยนะครับยุติแล้วให้กลับไปนะครับใช้ตัวหลักหน่วยใหม่นะครับนี่แหละหลักหน่วยตัวนี้มันใช้ตัวไหนไปดูครับ เก้า นะครับใช้เก้าตัวเดียวนะครับหลักสิบบวกเจ็ดนะครับคงที่นี่ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกจบเลยนะครับต่อไปนะครับงวดที่สองก็คือศูนย์ บวกเจ็ด ได้ เจ็ดนะครับเห็นไหมครับ ศูนย์บวกเจ็ดก็ยังได้เจ็ดนะครับต่อไปนี่ก็เข้ามาอีกแล้วสอง เจ็ดนะครับเมื่อกี้หลักหน่วยชุดแรกไม่เข้า ต่อไปก็จะเป็น นะครับเก้าเจ็ดสอง นี่คืองวดล่าสุดเลยนะครับ และศูนย์สองหลักร้อยแล้วจัดให้นะครับ เราเอาระยะสั้นสามตัวบนนะครับ ไปเริ่มวิเคราะห์แล้วก็ดูพร้อมกันได้เลยนะครับศูนย์บวกศูนย์ ได้ ศูนย์ อันนี้มาแล้วครับหลักสิบอืม เฮ้ยชนแล้วนะครับน่าจะมีโอกาสสูง แล้วก็หลักหน่วยของเราก็คือ เก้าบวกสอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้า นะครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับ เจ็ดบวกสอง นะครับเป็นเก้า เฮ้ยไม่ใช่แล้ว นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดโอ้ตายแล้วดูดินะครับผมยังวนเป็นสูตรที่ว่ายกเลิกไปก่อนหน้านี้นะครับดูนะครับนี่นะครับการทำหมวดบางครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะมีการสับสนนิดหนึ่งนะครับสมองมาปัญญาเรานี้บางทีมันก็ใจจดใจจ่ออย่างเดียวเลยอยากจะให้แบบสมาชิกถูกบ้างอะไรบ้างวันนี้นะครับ เอาละครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับหลักหน่วยของเราคือใช้หลักสิบนะครับบวกเจ็ดคงที่ก็คือเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ ทีนี้นะ ทีนี้หลักร้อยของเราเนาะหลักร้อยเราใช้สูตรเดิมไหมถ้าใช้สูตรเดิมแน่นอนเราจะได้หลักสิบกับตัวหลักหน่วยเนี่ยคนละสูตรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามี หลัก ที่ว่านี้ก็คือหลักร้อยใหม่ตัวใหม่เนี่ยนะครับเราก็มีโอกาสที่จะปรับในส่วนของตัวเนี้ยนะครับไปอีกหนึ่งชุดฉะนั้นหลักร้อย Apple นะครับลองดูนะครับว่าจะถูกใจหรือไม่นะครับ สำหรับหลักร้อยสูตรนี้นะครับผมจะใช้ สี่ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับ นี่เลยครับหลักร้อยผมใช้สูตรนี้นะครับก็คือแปด บวกเก้าเป็นสิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ดนะครับก็ใส่เลขเจ็ดไปเลยนะครับ เอาละ ก็ถือว่าเม็ดเดียวไปเลยนะครับเจ็ดศูนย์หกนะครับเอาละครับโอ้โหสวยงามมากเอาสูตรนี้ออกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับหลักร้อยของเราก็คือเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสอง เป็นเก้าโอ้โหสวยงามมากนะครับ นี่เลยเจ็ดศูนย์หกนะครับ เก้าสองเจ็ดเลยก็ หกบวกศูนย์นะครับได้หกเอาละครับทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์นี้ ชอบไหมครับสูตรนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรหนึ่งได้เลยนะครับ หก ศูนย์สี่ นะครับต่อไปก็จะเป็นสูตรสอง เอาละครับสูตรสองของเราได้ตัวไหนครับ ได้เจ็ด สี่ศูนย์นะครับ กับเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เอาละ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเลขเนี่ยชนสี่สิบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเลขนะครับหลักร้อยหลักสิบเนี่ยจะบนอยู่แค่ตัวเดียว แนวทางวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากใครชมคลิปนี้อยู่นะครับ อชอบเนี่ยหาล็อตได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะครับสามารถที่จะหยิบในส่วนของตัวหลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้หลักร้อยก็ดีนะครับเอาไว้ประกอบใช้กับเลขที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับนี่คือแนวทางข้อมูลของ Apple นะครับหมวยสูตรเลขคำนวณแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบนะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าชอบก็หาล็อตไว้ นะครับหลักของการคำนวณก็อธิบายให้เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ยิ่งส่วนใครที่ หวยลาวสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเนื่องจากว่าถูกอีกแล้วนะครับหวยลาวต้องดีใจด้วยอยากได้ฟรีๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากบางคนบอกว่าไม่กล้าเข้ามาอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับสอบถามถึงแอดเปิลได้เดี๋ยวตอบทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วจบคลิปนี้ก็คงจะไปหาล็อตเหมือนเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ